เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยต้องฝากความหวังนะครับในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ไว้กับตัววัคซีนนะครับ วัคซีนที่คนไทยตอนแรกๆเนี่ยดูเหมือนจะกลัวนะครับว่าเอ๊ะฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยจะถึงแก่ชีวิตหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นวัคซีนที่ยังไม่นิ่งนะครับยังไม่ได้มาตรฐานเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะเป็นหนูทดลองยาหรือเปล่านะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นข่าวลือนะครับลือกันไปลือกันมาแล้วก็พูดกันปากต่อปากนะครับเขาเรียกว่า word of mouth นะครับแล้วก็กลัวนะครับคนไทยก็จะกลัวนะครับว่าเอ๊ะตกลงแล้วสรุปว่าวัคซีน ที่เราฉีดๆกันอยู่เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าหรือแม้แต่ทั่วโลกฉีดกันอยู่เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับ ที่จริงแล้วผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเรามาเอาข้อมูลตั้งสตินะครับแล้วเราลองมาดูข้อมูลทางการแพทย์แบบเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่านะครับ เพราะว่าวงการแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับแล้วก็เทคโนโลยีหรือว่าองค์การเภสัชของประเทศไทยนะครับ พวกอออยนะครับสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยก็คือไม่เป็นสองรองใครนะครับคุณหมอต่างๆนะครับก็ออกมารณรงค์นะครับแล้วบอกแล้วนะครับว่าเอาสถิติตัวเลขมาคุยกันดีกว่านะครับอย่าเอาข่าวลือนะครับอย่างกรณีของล่าสุดนะครับที่ผมไปเอาไม่ใช่ผมไปเอาสิ ผมก็ไปค้นข้อมูลนะครับจากทางข่าวต่างๆที่เราดูกันอยู่นะครับทั่วๆไปนี่แหละบางทีเราก็ฟังแล้วก็ฟังแล้วก็ผ่านหูผ่านตาไปเราไม่ได้สนใจนะครับแต่ข่าวลือที่ว่าฉีดแล้วตายฉีดแล้วเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยดูมันเหมือนมันจะหนักกว่านะครับมันจะมาแรงกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าข่าวร้ายเนี่ยมันย่อมมาเร็วกว่าข่าวดีนะครับ ทีนี้ทีนี้เราเรามาดูนะครับเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาเนี่ยที่ผ่านมานะครับของปีนี้แหละนะครับ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยจะเป็นวันที่สิบหกนะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ สิบสี่พฤษภาเนี่ยนายแพทย์นะครับที่ผมดูนะครับดรนายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงศิวิไลนะครับ ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวเนี่ย เขาเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าจากการศึกษาเก็บข้อมูลนะครับของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์เนี่ย ระบุเลยนะครับว่าวัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นของชิโนแวคหรือของแอสตราเซเนกานะครับสองตัวนะครับตอนนี้ที่เราพูดถึงกันอยู่เนี่ยที่ประเทศไทยจะใช้กันอยู่นะครับสองตัวเนี่ยอย่างของแอสตราเซเนกาเนี่ยเขาบอกว่าฉีดเข้าไปเข็มแรกแล้วเนี่ยผ่านไปสี่สัปดาห์นะครับภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนที่ฉีดเนี่ย จะมีมากขึ้นถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาตัวเลขกลมๆก็คือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นของ ชิโนแวคนะครับชิโนแวคเนี่ยฉีดไปสองเข็มนะครับแล้วก็ทิ้งไปอีกสี่สัปดาห์เนี่ยคือประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ร่างกายเราจะมีการสร้างแอนติบอดีหรือว่าตัววัคซีนป้องกันไวรัสเนี่ย สูงขึ้นมาถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นสถิติตัวเลขนะครับที่วงการแพทย์เขาเก็บออกมานะครับแล้วเขาบอกว่าจริงๆบางทีเราไปฟังข่าวลือเนี่ยแล้วเรากลัวกันไปเองนะครับฉีดแล้วเป็นนู่นเป็นนี่ผลข้างเคียงอาจจะมีบ้างนะครับอย่างที่หมอบอกไปนะครับ อะไรอ่ะมึนหัวนะครับอาเจียนคลื่นไส้หรืออะไรก็ตามพวกนี้มันจะเป็นผลข้างเคียงแต่วงการแพทย์เขาบอกแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นอะไรที่รองรับได้ ส่วนกรณีที่ว่าฉีดแล้วถึงตายนะครับ เอาจริงๆนะครับตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีนะครับส่วนใหญ่ที่พอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยก็คือจะมีโรคประจำตัวอันนี้จะไม่พูดถึงเพราะว่าคนที่เขายังกังวลหรือคนที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบหรือว่ายังรู้สึกว่าไม่ถูกใจในฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็จะมองว่าเอ๊ะเป็นการแก้ตัวหรือเปล่านะครับฉีดเสร็จแล้วเข้าไปเนี่ยพอเขาเสียชีวิตก็มาบอกว่าเป็นโรคประจำตัวเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆในวงการแพทย์ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าถ้าไม่เชื่อในส่วนของรัฐบาลเนี่ยลองฟังคุณหมอนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับสาธารณสุขประเทศไทยเนี่ยคุณหมอท่านบอกมาแล้วนะครับว่าเอาแบบจริงๆเลยนะครับฉีดไปแล้วเสียชีวิตด้วยไอตัววัคซีนป้องกันไวรัสเนี่ยไม่มีนะครับในประเทศไทยนะครับทีนี้ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมวันเดียวกันนะครับอันนี้ผมก็ไปค้นข้อมูลมานะครับตอนนี้เนี่ยประเทศจีนนะครับเขามีการส่งวัคซีนนะครับชิโนแวคเนี่ยห้าแสนโดสนะครับ มาแล้วนะครับ ไม่ใช่กำลังจะส่งนะครับมาถึงแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ยห้าแสนโดสตอนนี้ลงที่กรุงเทพแล้วนะครับแล้วก็จะมีการกระจายวัคซีนตัวนี้ออกไปนะครับ ยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศนะครับก็คือเป็นการรณรงค์นะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยให้คนไทยเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนตัวนี้เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันหมู่เขาเรียกภูมิคุ้มกันเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่นะครับทีนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่องของ วัคซีนชิโนแวคกับชิโนฟาร์มนะครับสองตัวเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นมาเยอะแยะนะครับผมได้รับข้อมูลนะครับจากทางไลน์เพื่อนๆเนี่ยส่งกันมานะครับว่าเอ๊ะ ชิโนแวคกับชิโนฟาร์มสองตัวนี้เป็นยังไงนะครับบางคนบอกว่าในไลน์ที่ส่งมาเนี่ยบอกว่าชิโนฟาร์มเนี่ย สองตัวนี้เป็นจากของจีนนะครับแล้วเขาจะบอกว่าจีนเนี่ยฉีดชิโนฟาร์มนะครับให้กับประชากรของเขาแต่ชิโนแวคเนี่ยเอามาขายให้กับต่างประเทศแล้วก็ส่งมาประเทศไทยด้วย พอพูดอย่างนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจริงไม่จริงแต่จริงๆในส่วนของข้อมูลในไลน์ที่ส่งมาเนี่ยไม่มีหลักฐานอ้างอิงใดๆนะครับส่งเป็นข้อความลอยๆมาไม่ได้มาจากเนื้อข่าวไม่ได้มาจาก สถาบันไหนหรือหน่วยงานไหนที่เชื่อถือได้นะครับผมยังถามกลับไปในในในเพื่อนๆเลยครับว่าที่ส่งมาว่าไปเอามาจากไหน สุดท้ายเขาก็ตอบไม่ได้เขาบอกส่งต่อกันมานะครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับข้อมูลที่ผมไปหามาเพื่อนๆก็หาเองได้นะครับข้อมูลพวกนี้หาในอินเทอร์เน็ตนะครับ จากสำนักข่าวเลยเขาบอกว่าสองตัวนี้ทั้งชิโนแวคและชิโนฟาร์มเนี่ยสองตัวนี้นะครับเป็นผลผลิตหรือเป็นวัคซีนที่ป้องกันไวรัสโควิดจากประเทศจีนนะครับจีนเนี่ยมีการคิดค้นนะครับหรือว่า คิดเนี่ยคิดค้นเนี่ยในวัคซีนที่จะเอามาสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่หลายชนิดนะครับเขาบอกประมาณ สิบหก ชนิดแต่ไอ้สองตัวนี้นะครับคือชิโนแวค กับชิโนฟาร์มเนี่ยเป็นตัวที่ขึ้นชื่อนะครับเป็นตัวที่เป็นพระเอกของเขาเลยนะครับสองตัวนะครับเขาก็เอาสองตัวนี้ออกมาจำหน่ายนะครับแล้วมาใช้นะครับทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนพูดต่อนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำไมไม่ใช้ชิโนฟาร์มทำไมมาใช้ชิโนแวคนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ชิโนแวคเนี่ย ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือว่า ซี พี นะครับโดยคุณธนินท์ เจียรวนนท์เนี่ยไปถือหุ้นนะครับหรือเป็นเจ้าของ แล้วทำให้พยายามทาง ซี พี ก็พยายามรณรงค์ให้ประเทศไทยเนี่ยฉีดไอตัวชิโนแวคเพื่อที่ตัวเองจะได้มีเงินมากๆขึ้นหรือเปล่านะครับสองเรื่องนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับส่วน กรณีแรกเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับผมจะยกตัวอย่างบางคนบอกว่าทำไมไม่เอาชิโนฟาร์ม ทำไมเอาชิโนแวคผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าในเงื่อนไขของการเจรจาเนี่ยผมไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยไปเจรจากันยังไงนะครับแต่ว่า วัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้เขาสรุปออกมาแล้วนะครับว่าคือวัคซีนที่เข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยได้เร็วที่สุดชิโนแวคกับชิโนฟาร์มเนี่ยสองตัวนี้คุณภาพและประสิทธิภาพเนี่ยผมถือว่าใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับทำออกมาแล้วเนี่ย องค์การอนามัยโลกเขาก็โอเคแล้วนะครับสองตัวนี้ว่าไม่มีผลกระทบร้ายแรงนะครับแล้วก็ใช้ได้แล้วด้วยนะครับทีนี้คำถามว่าทำไมไม่ใช้ชิโนฟาร์มทำไมใช้ชิโนแวคก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าผมไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องเงื่อนไขการเจรจาของรัฐบาลเรานะครับกับ บริษัทต้นทางที่เราไปสั่งซื้อมาก็คือจีนนี่แหละ ดีลต่างๆในการคุยกันจะลงตัวที่ตัวที่ชิโนแวคนะครับด้วยเงื่อนไขต่างๆที่มากกว่าแล้วเราก็เลยเลือกตัวนี้ผมอยากจะต่างๆจะบอกเพื่อนๆเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ฟังนะครับว่าเหมือนกับค่ายมือถือก็ได้เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าค่ายมือถือประเทศไทยเนี่ยมีต้องกี่ค่ายถูกไหมครับ ตอนนี้ถ้าเราไม่พูดถึงไวรัสเรามาพูดถึงค่ายมือถือสมมุติเราเปรียบเทียบให้ฟังว่าอย่างนี้ว่า ทำไมไม่ใช้ค่ายนั้นทำไมมาใช้ค่ายนี้ทั้งทั้งที่ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะใช้ค่ายไหนมันโทรศัพท์มันคุยธุรกิจมันเจรจากันได้ มันสื่อสารมันใช้งานอินเทอร์เน็ตอะไรทุกอย่างได้เหมือนกันหมด ทำไมจะต้องไปกังวลว่าต้องทำไมไม่ใช้ค่ายนั้นทำไมไม่ใช้ค่ายนี้ถูกไหมครับในเมื่อมันใช้ได้เอาเข้ามาก่อนในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยเอาเข้ามาก่อนนะครับ ตัวไหนมันก็ใช้ได้มันโทรศัพท์ได้มันคุยกันได้ ชิโนแวคกับชิโนฟาร์มก็เหมือนกันนะครับสองตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับมันใช้ด้วยกันทั้งคู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับฉะนั้นแล้วไม่มีเหตุผลนะครับว่าเราจะต้องไปคือตั้งข้อสงสัยได้ว่าทำไมไม่ใช้ชิโนฟาร์มทำไมมาใช้ชิโนแวคทำไมครับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะรัฐบาลเนี่ยไปคุยกันแล้วเนี่ยในส่วนของราคาหรือว่าปริมาณต่างๆเนี่ยหรือความพร้อมนะครับที่เราจะได้รับเนี่ยมันมันเร็วกว่าหรือมันมากกว่า รัฐบาลก็เลยเลือกที่จะเอาตัวนั้นเข้ามาก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นแล้วไอ้ตัวนี้เป็นคำตอบของผมนะครับว่าทำไมไม่เอาตัวนั้นทำไมเอาตัวนี้นะครับคำตอบของผมก็คือแบบกว้างๆว่ามันอาจจะอยู่ที่เงื่อนไขต่างๆนะครับที่ทำออกมา ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะ ชิโนแวคเนี่ยเพราะว่า ซี พี ไปผูกขาดหรือเปล่า เป็นหุ้นส่วนหรือเปล่านะครับไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับขยายความให้ฟังอีกทีหนึ่ง ผมจะสลับมาคุยเรื่องของการทำงานของวัคซีนนิดนึงก่อนตัววัคซีนเนี่ยผมก็ไปอ่านมาแล้วผมเพิ่งรู้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ผมนะครับก็อ่านไม่ใช่อ่านสิฟังข่าวทางทีวีเนี่ยได้ยินมาบ่อยๆมีเชื้อเป็นเชื้อตายฉีดเข้าร่างกายมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ค่อยได้สนใจก็ฟังแบบผ่านๆนะครับพอผมไปหาข้อมูลเนี่ย จึงได้ทราบว่าในส่วนของวิธีการนะครับการสร้างแอนตี้ไวรัสหรือภูมิคุ้มกันของมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างกรณีโควิด สิบเก้า เนี่ยก็คือว่าทางการแพทย์นะครับหรือทางอนามัยต่างๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีการอย่างนี้ก็คือว่า โควิด สิบเก้า เนี่ยเอาเชื้อตายของมันนะครับที่ตายแล้วเนี่ยฉีดเข้าไปในร่างกายมนุษย์นะครับ มนุษย์หรือว่าคนที่ได้รับเชื้อตัวนี้ฉีดเข้าไปเนี่ยเป็นเชื้อตายเนี่ยจะไม่ติดจะไม่เป็นโควิดนะครับ แต่ร่างกายโดยธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยจะมีการสร้างแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันต่างๆออกมานะครับแล้วทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าเราไปรับเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นเชื้อเป็นๆขึ้นมาเนี่ย ร่างกายเราจะมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วความรุนแรงมันจะไม่มันจะไม่ส่งผลรุนแรงนะครับถึงขั้นเสียชีวิตอันนี้เป็นหลักการทำงานของตัวการสร้างแอนติแอนติบอดีนะครับหรือว่าตัวป้องกันไวรัสซึ่งเป็นหลักการเดียวกับการ ฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้าแล้วก็ไวรัสตับอักเสบ เอ นะครับก็คือใช้วิธีการเดียวกันคือเอาเชื้อตายเนี่ยฉีดเข้าไปอันนี้ผมก็เพิ่งมา รู้ข้อมูลแบบจริงจังก็คือจากการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ฉะนั้นแล้วเป้าหมายตอนนี้ของ เขาเรียกอะไรดี อย.นะครับหรือว่าของสาธารณสุขประเทศไทยนะครับองค์การเภสัชของประเทศไทยทั้งหลายเนี่ยคือทำยังไงก็ได้นะครับที่จะให้ ไวรัสไม่ใช่ไวรัสวัคซีนเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดด้วยนะครับ คือเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้ความรุนแรงที่เกิดจากไอตัวไวรัสเนี่ยมันเข้ามาทำให้เราถึงขั้นจะต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวแบบหนักๆ ไอ ซี ยู หรือถึงขั้นเสียชีวิตนะครับถ้าเรามีวัคซีนตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะแค่ทำให้เราเนี่ยมีอาการแค่ อะไรเจ็บคอนะครับครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยแค่นั้นเองนะครับมันจะไม่ลงไปทำลายระบบประสาทหรือว่าลงไปที่ปอดของเรานะครับแล้วก็สร้างความเสียหายกับร่างกายนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่วงการแพทย์ของไทยเนี่ยพยายามรณรงค์นะครับออกมาว่าฉีดนะครับเพราะว่าผลกระทบจากการ ที่ไม่ฉีดเนี่ยมันรุนแรงกว่าและมันหนักหน่วงกว่านะครับส่วนอีกคำถามหนึ่งที่ผมทิ้งไว้ตอนแรกก็คือว่าชิโนแวคเนี่ยเป็นของ ซี พี ใช่หรือไม่ที่บางที่หลายคนถามครับว่าเอ๊ะ เป็นของ ซี พี หรือเปล่าแล้วทำให้เครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยหรือเจ้าสัวธนินเนี่ยพยายามออกมาเชียร์จังเลยนะครับให้ให้ให้ประเทศไทยเนี่ยนำวัคซีนชิโนแวคเข้ามานะครับซึ่ง ทาง ซี พี เนี่ยออกมาตอบแล้วนะครับว่าถูกต้องนะครับ ซี พี เนี่ย ไม่ใช่เป็นเจ้าของแต่เป็นผู้ถือหุ้นนะครับเข้าไปซื้อหุ้นของไอตัวบริษัทชิโนแวคเนี่ยเป็น ถือหุ้นอยู่ประมาณ สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขกลมๆนะครับไปซื้อหุ้นนะครับแล้วก็ ก็เท่ากับว่าเครือ ซี พี เนี่ยเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยครับก็เป็นหุ้นส่วนแต่ไม่ใช่เจ้าของแล้วก็ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยนะครับเป็นเพียงแค่ผู้ถือหุ้น รายหนึ่งนะครับทีนี้ในนี้ในส่วนของ ประเด็นตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากจะคุยแล้วก็เป็นดราม่าเยอะนะครับหลายคนที่ไม่ชอบยังไงก็คือยังไม่ชอบนะครับเหมือนกรณีของร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะ เป็นธุรกิจผูกขาดโชห่วยตายหมดแล้วนะครับเพราะว่าทาง ซี พี เนี่ยมาผูกขาดแบบโอ้โหเซเว่นเกิดขึ้นทุกมุมเมืองนะครับอันนี้ผมวกไปถึงเรื่องของ ในส่วนของร้านสะดวกซื้อแล้วเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเป็นอย่างนี้ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ที่พูดกันไม่จบนะครับเป็นเรื่องที่บอกว่าเอาคุณว่าเขา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผูกขาดตลาด แต่คุณอย่าลืมว่า เขาเปิดสาขาทั่วประเทศเนี่ยมันก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนถูกไหมครับ ร้านสะดวกซื้อชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อของของกินของใช้เนี่ยส่วนตัวเนี่ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยได้สะดวกขึ้นถูกไหมครับ แล้วการที่ ซี พี เนี่ยไปลงทุนนะครับ ซื้อหุ้นในส่วนของชิโนแวค จริงๆแล้วเอาจริงๆนะครับ ก็เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นการลงทุนของธุรกิจอ่ะ เราจะไปว่าเขาอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ว่าเอ๊ะคุณหวังรวยเนี่ยคุณคุณต้องการที่จะผูกขาดตลาด จริงๆมันก็ไม่ถูกนะครับ พูดอย่างนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่โควิดเข้ามาประเทศใหม่ ประเทศไทยใหม่ๆเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราขาดตลาดก็คือหน้ากาก จำได้ใช่ไหมครับ หน้ากากอนามัย ถ้าตอนนั้นเพื่อนๆยังจำได้เนี่ย ซี พี ทุ่ม หนึ่งร้อย ล้านนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน เพื่อสร้างโรงงาน แล้วก็เร่งผลิตหน้ากากอนามัยออกมา ในราคาที่ถูกนะครับ เพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยได้มีหน้ากากใช้เห็นไหมครับ แล้วก็วางจำหน่ายผ่านร้านสะดวกซื้อของเขาในเครือก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งผมถามว่าตอนนั้นที่เขาลงทุนเนี่ยก็เป็นเรื่องของการลงทุนของของมุมมองของนักธุรกิจ ประชาชนอย่างเราก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วยถูกไหมครับ เพราะว่าพอเขาผลิตหน้ากากออกมาได้เยอะทำให้หน้ากากไม่ขาดตลาด ในมุมดีๆ ในส่วนของการทุ่มงบ ทุ่มเม็ดเงินในการสร้างโรงงานของเขา เขาก็มีของเขานะครับ แล้วเขาทำได้แล้วเขามาขายเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมครับตรงนั้น ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ผมจะไม่คุยเยอะนะครับว่าเอ๊ะเข้าข้างใครหรือว่าไม่เข้าข้างใครนะครับ ตอนนี้เนี่ย ซี พี นะครับเป็นผู้เล่นรายใหญ่ แล้วเขามีงบเขาไปลงทุนนะครับในส่วนของชิโนแวคนะครับซื้อหุ้น เพื่อนๆต้องไม่ลืมนะครับว่าถ้าเรามองในมุมหนึ่งว่าเขาผูกขาดเนี่ยแต่เพื่อนๆต้องคิดเสมอนะครับว่าเมื่อเขาไปเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ในนั้นเนี่ยสิทธิ์ในการที่เขาจะต่อรองหรือว่าขอวัคซีนเข้ามาใช้ในประเทศไทยเรา มันก็มี มันก็มีมากกว่าถูกไหมครับลองคิดถึงว่าถ้าเราไม่มีตัวแทนของไทยเลยเข้าไปถือหุ้นหรือเข้าไปมีบทบาทในส่วนของการผลิตวัคซีนเลยเนี่ย การขอวัคซีนหรือการขอตัดส่วนหนึ่งของวัคซีนออกมาใช้ในประเทศเราเนี่ยมันก็คงจะไม่สะดวกเท่านี้นะครับให้เพื่อนๆคิดถึงมุมนี้ดีกว่าที่จะไปคิดถึงแต่มุมว่าเอ๊ะเขาผูกขาดหรือเปล่า มันก็จะวกกลับไปคำถามหนึ่งว่าทำไมไม่ใช้ชิโนฟาร์ม ผมก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับว่าสองตัวเนี่ยมันใช้ได้เหมือนกันนะครับทั้งชิโนแวคและชิโนฟาร์ม แต่ในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของปริมาณเรื่องของความพร้อม ก็ไม่แน่จีนเขาอาจจะไม่พร้อมที่จะส่งชิโนฟาร์มให้เราเพราะเขาอาจจะผลิตได้น้อยกว่าเขาผลิตชิโนแวคอาจจะได้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้ครับอีกมุมหนึ่งคือเราอาจจะไปเป็นมีมีมีหุ้นส่วนเพราะ ซี พี ไปซื้อหุ้นไว้ใช่ไหมครับทำให้การเจรจาของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นที่จะเอาชิโนแวคเข้ามาก่อนฉะนั้นแล้วตัวไหนตัวนั้นนะครับตอนนี้ที่เข้ามาก่อนแล้วฉีดเข้าสู่ร่างกายเราก่อนสร้างภูมิคุ้มกันได้ก่อนตัวไหนเร็วก่อนเร็วกว่านะครับตัวไหนได้มาก่อนก็เอาตัวนั้นก่อนนะครับฉะนั้นแล้วอย่าไปเลือกเลยครับว่าทำไมไม่เอาตัวนั้นไม่เอาตัวนี้คนนะครับ ที่จะตั้งแง่ตั้งงอนนะเรื่องแต่มองว่าเอ๊ะทำไมทำไมไม่เอามันก็หาเรื่องได้ตลอดนะครับทำไมไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนั้น นะครับฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมก็จะข้ามไปนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยชิโนแวคกับชิโนฟาร์มเนี่ยใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาอีกคำถามหนึ่งคือ ชิโนแวคเนี่ยตอนนี้องค์การอนามัยโลกยังไม่รองรับ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยไม่ได้ไม่ได้บอกว่าห้ามใช้นะครับแต่ยังไม่รองรับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่หลายคนก็ตั้งออกมาว่าเอ๊ะ ชิโนแวคเนี่ยองค์การอนามัยโลกยังไม่รองรับเลยนะทำไมประเทศไทยเนี่ยเอามาใช้แล้ว อันนี้ลัดคิวหรือเปล่าอันนี้เป็นผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าพยายามจะเชียร์จังเลยนะเอาเข้ามาเลยเนี่ยจริงๆอันนี้ผมไปอ่านข้อมูลมานะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ คือมีการแถลงข่าวของเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมนะครับของนายแพทย์ไพศาลด้านคุ้มนะครับเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ของเราเนี่ย ท่านออกมาชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนที่ใช้ในแต่ละประเทศเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ท่านบอกว่า คนทั่วไปจะมองว่าวัคซีนหรือว่ายาที่ต้องใช้ในแต่ละประเทศเนี่ยจะต้องผ่านการอนุมัติจากองค์การอนามัยโลกนะครับก่อนเสมออันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องแล้วคลาดเคลื่อนนะครับความจริงมันมีมันความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ครับคือแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีระบบนะครับการกำกับดูแลวัคซีนหรือว่าตัวยาเนี่ย ของแต่ละประเทศเองแล้วแต่ละประเทศเนี่ยองค์การอนามัยโลกจะรับรองไม่เหมือนกันประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขารับรองนะครับว่าโอเคยูประเทศยูเนี่ยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ของยูเนี่ย ถึงจุดที่เราไว้ใจละถึงจุดที่ไม่ต้องกังวลละยูเนี่ยประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะอนุมัติได้เองเลยนะครับในส่วนของยาหรือวัคซีนต่างๆที่ยูจะไปใช้ในประเทศตนเนี่ยโดยที่ยังไม่ต้องผ่านความเห็นชอบจาก ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกก่อน ยูสามารถจะเอาไปใช้ได้ก่อนเลยนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าข่าวที่ผมไปเสิร์ชมาเนี่ยก็คือว่า วัคซีนของไฟเซอร์นะครับ ที่เรามักจะได้ยินชื่อคุ้นหู คุ้นตากันนะครับวัคซีนไฟเซอร์วัคซีนโมเดอร์นานะครับหรือแอสตราเซเนกาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ย สามสี่ตัวเนี่ยที่ใช้อยู่ในประเทศต่างๆทั้งในอเมริกาแล้วก็อังกฤษหรือว่าโซนยุโรปเนี่ยสามสี่วัคซีนตัวพวกนี้ครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย องค์การอนามัยโลกก็ยังไม่ได้อนุมัตินะครับแต่ทั้งอเมริกาอังกฤษแล้วก็โซนยุโรปเนี่ยเขาทางการแพทย์ของเขาเนี่ยก็คือถึงเกณฑ์ที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าเฮ้ยคุณตัดสินใจได้เองเหมือนประเทศไทยเลยนะครับอังกฤษยุโรป หรือทางโซนอเมริกาเนี่ยเขาเอาไปใช้ก่อนเลยนะครับให้กับพลเมืองของเขาเพราะว่าทางการแพทย์ของเขาตรวจสอบดูแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาหรือแอสตราเซเนกาเนี่ยหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยมันไม่มีมันไม่ได้ส่งผลให้ประชากรของเขาเนี่ย ถ้าได้รับแล้วจะเสียชีวิตหรือว่าอันตรายนะครับเขาอนุมัติใช้ก่อนเลยนะครับแล้วค่อยทำเรื่องนะครับเสนอขึ้นไปที่ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับเรียกว่าวิ่งคู่ขนานกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือ ดับเบิลยู เอช โอ ก็อนุมัติลงมาแล้วนะครับว่าทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นาแล้วก็แอสตราเซเนกาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยคือใช้ได้นะครับนั่นเอง ฉะนั้นแล้วจะเห็นว่าแม้แต่ต่างประเทศนะครับ องค์การอนามัยของเขานะครับสาธารณสุขของเขาเนี่ยเขาถึงขีดที่เขาเรียกว่าอะไรเจริญถึงขั้นที่ว่ามันผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะอนุมัติในส่วนของยาหรือวัคซีนที่จะต้องใช้ในประเทศของเขาได้ก่อน ที่องค์การอนามัยโลกจะอนุมัติประเทศไทยนะครับเราก็มีเกณฑ์ตรงนั้นเราผ่านเกณฑ์นะครับฉะนั้นแล้วในส่วนของ ชิโนแวคเนี่ยประเทศไทยก็สามารถที่จะประกาศใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าทางการแพทย์ของเราเมื่อพิจารณาดูแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้ส่งผลรุนแรงร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเนี่ยถึงถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย เราใช้ได้นะครับ นี่คือจึงเป็นเหตุผลว่าประเทศไทยถึงประกาศ ใช้ก่อนเลยนะครับ โดยที่องค์การอนามัยโลกยังไม่รองรับ แต่เขาไม่ได้ห้ามนะครับ องค์การอนามัยอนามัยโลกเนี่ยไม่ได้ห้ามนะครับว่าเฮ้ย วัคซีนตัวนี้อันตรายห้ามใช้ไม่ใช่นะครับ แพทย์ไทยองค์การแพทย์ไทยเนี่ยคือความสามารถและอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ความรู้ความสามารถเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร ทางการแพทย์ไทยพิจารณาดูแล้ว วัคซีนตัวนี้ใช้ได้ก็อนุมัติให้ใช้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ปัจจุบันอย.เนี่ยประเทศไทยนะครับขึ้นทะเบียนวัคซีนสามรายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีแอสตราเซเนกาที่ว่าไปนะครับ ซึ่งเป็นของบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัด และที่ผลิตในประเทศไทยเลยนะครับ คือบริษัทสยามไบโอเซน ไบโอไซแอนนะครับ สยามไบโอไซแอนไซแอนจำกัดชื่อนี้เพื่อนๆจะคุ้นๆนะครับ เป็นบริษัทที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยท่านทรงมองการไกลแล้วก็สร้างตั้งขึ้นมานะครับ เป็นโรงงานที่ผลิต เอาไว้ผลิตยาหรือวัคซีนเพื่อให้คนไทยได้ใช้นะครับ อันนี้ก็จะผลิตในส่วนของวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับ ส่วนวัคซีนที่สองที่อย.เรารับรองนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ครับที่เราพูดถึงโคโรนาแวคหรือว่าชิโนแวคที่เราพูดถึงเนี่ยครับ อันนี้นำเข้าโดยองค์การเภสัชกรรม แล้วก็อันสุดท้ายคือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับ บริษัทนำเข้าก็คือ Janssen Select จำกัดนะครับ ซึ่งจะมีสามตัวนะครับ ตอนนี้ที่องค์การอนามัยของอย.ของไทยเนี่ยครับ อาหารและยาของไทยเนี่ยคือรองรับนะครับว่าโอเคสามรายเนี่ยคือเราสามารถจะถูกต้องนะครับใช้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปของตัววัคซีนนะครับ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับก็คือวัคซีนที่เข้าสู่ร่างกายเราได้เร็วที่สุดนะครับ ผมมาเล่ามาคุยเรื่องวัคซีนในรอบนี้วันนี้นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับข่าวลือนะครับต่างๆเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเนี่ยมันก็ มาเร็วแล้วก็รุนแรงพอๆกับตัววัคซีนโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าพอเราตั้งสติแล้วลองฟังข่าวดีๆนะครับว่า ตัววัคซีนตัวตัววัคซีนเนี่ยที่จะเข้ามาช่วยเราป้องกันไอ้ตัวเชื้อโควิดเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรมันเร่งด่วนกว่านะครับแล้วมันสำคัญกว่า ลองคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับเปรียบเทียบว่าถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันเลยเนี่ยเมื่อเรารับวัคซีนโควิด สิบเก้า เข้าไปเนี่ย ผลกระทบนะครับมันจะทำระบบร่างกายเราอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือเรียกว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราไม่มีภูมิคุ้มกันเลยครับในระบบ อวัยวะภายในโดยเฉพาะปอดใช่ไหมครับที่เราทราบเนี่ยเจ้าโควิดเนี่ยมันจะลงไปกินปอดนะครับเนี่ยที่ปอดที่เป็นฝ้าขาวๆเนี่ย หนักเลยนะครับตอนนี้นะครับเพราะเราไม่มีภูมิคุ้มกันไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับฉะนั้นแล้วทางหนึ่งที่เราป้องกันได้ก็คือฉีดวัคซีนเข้าไปก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นเชื้อตายเนี่ย พอร่างกายเรานะครับมีภูมิคุ้มกันปุ๊บเนี่ยถ้าเรานะครับไปติดในส่วนของโควิดมาเนี่ย ผลกระทบความรุนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่บอกไป มันอาจจะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีแค่การเจ็บคอ ตัวร้อน ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ แต่มันจะไม่สามารถทำให้เราเนี่ย ถึงแก่ชีวิต หรือไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยจะต้องเข้าไปนอนห้อง ไอ ซี ยู นะครับ เพราะเรามีภูมิคุ้มกันนะครับ ฉะนั้นแล้วยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้คือวัคซีนที่เข้าสู่ร่างกายเราเร็วที่สุดนะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนตัวไหนก็ได้นะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกไปก็ให้คิดถึงกรณีที่ผมเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเราใช้ซิมนะครับ โทรศัพท์มือถือของค่ายไหนก่อนก็ได้นะครับ เอาเข้ามาแล้วให้เราโทรคุยกันรู้เรื่องก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปดูก่อนนะครับว่าค่ายนู้นดีกว่าค่ายนี้ด้วยแพ็กเกจนู้นแพ็กเกจนี่นะครับ เอาเป็นว่ามีให้ใช้ก่อน ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ ในเรื่องของการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ที่มารณรงค์ให้ฉีดกันนะครับ ทีนี้เล่ามาทั้งหมดตรงนี้ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็คือใครนะครับที่ยังไม่ลงทะเบียนหมอพร้อมนะครับ หรือว่าในส่วนของเทศบาลที่เพื่อนๆอยู่นะครับ หรืออำเภอจังหวัดที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยอยู่ส่วนไหนภาคไหนเนี่ยเพื่อนๆลองไปดูนะครับ อาจจะไปลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ในส่วนของเทศบาลที่เพื่อนๆอยู่ก็ได้ อาจจะไม่ได้ลงหมอพร้อมนะครับ อย่างของผมอยู่เทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ย ก็ทางเทศบาลเขาก็จะมีลิงก์นะครับ ให้เราเข้าไปลงชื่อไว้ได้นะครับ ก็ไปลงชื่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอคิวนะครับ ตอนนี้ รอทางเขาจัดคิวแล้วเขาจะแจ้งกลับมาตามข้อความที่เขาบอกนะครับว่า เดี๋ยวเขาจะนัดอีกทีนะครับว่าคิวที่จะได้ฉีดวันแรกเนี่ยคือวันไหนอะไรยังไงนะครับ คิดอย่างนี้เสมอนะครับ ตอนแรกๆผมก็ว่าจะไม่ฉีดนะครับ พูดตามตรงนะครับ เพราะกลัวเหมือนกันที่ข่าวลือไปลือมาเนี่ย ก็กะว่าจะรอให้ทุกคนนะครับ ฉีดไปทุกไปไปทั่วๆก่อนนะครับ แล้วมีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วเราอาจจะไม่ต้องฉีด แต่จริงๆผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเมื่อก่อนผมคิดอย่างนี้ว่าคงไม่เป็นไรมั้งให้คนอื่นฉีดไปให้หมดก่อน แล้วเราเนี่ยไม่ต้องฉีด แล้วเดี๋ยวโควิดมันหายไปเอง เราก็ไม่ต้องฉีดไม่ต้องอะไรนะครับ แต่จริงๆผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่ฉีดเราไม่มีภูมิคุ้มกันเพื่อนๆคิดอย่างนี้ก็ได้ แต่คนในพื้นถิ่นที่เราอยู่เนี่ยเขาฉีดกันหมดละ เขามีภูมิคุ้มกันอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่โควิดมันไม่ได้หายไปนะครับ เชื้อมันไม่ได้หายไปนะครับ เชื้อมันยังอยู่นะครับ คนต่อไปเนี่ยที่เดินไปเดินมาเนี่ยอาจจะมีโควิดอยู่ในตัว แต่โควิดมันทำอะไรเขาไม่ได้แล้วนะครับ เขาอาจจะมีแค่กินกินยาพาราแล้วเขาก็หายใช่ไหมครับ มาเป็นระยะระยะอย่างเงี้ย แต่เราเนี่ยถ้าเราไม่ได้ฉีดนะครับ ไอตัวแอนติบอดีหรือตัววัคซีนเนี่ย เราไปติดแบบเขานี่เราหนักกว่าเขานะครับ เขามีวัคซีนป้องกัน เขามีแอนติบอดีในร่างกายของเขาเนี่ย เขาติดขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกเขาอาจจะแค่เจ็บคอตัวร้อนนิดหน่อย กลับไปกินพาราสองเม็ดเขาก็หาย แต่เราเนี่ยเราไม่มีอะไรเลยนะครับ พอเราติดปุ๊บเราหนักนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยความคิดที่บอกว่าจะไม่ฉีดนะครับ แล้วรอให้คนอื่นฉีดก่อน แล้วเดี๋ยวไวรัสมันจะหายไป จริงๆมันไม่ได้หายไปนะครับ เขาบอกว่าต่อไปเนี่ย มนุษย์เราอาจจะอยู่กับโควิด เหมือนกับที่เราอยู่กับไข้หวัดใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้ไข้หวัดใหญ่เป็นยังไงครับ พอเรามีติดเชื้อไข้หวัดมา บางคนบอกเป็นไข้หวัดใหญ่ ไปหาหมอชิวๆเลยครับ หมอบอกว่าอ๋อเป็นไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ บางทีก็ลงคอ ก็จ่ายยาแก้อักเสบอะไรมากิน เห็นไหมครับ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยวิทยาการแพทย์ของของคนไทยเราหรือว่าของทั่วโลกเนี่ย เราล้ำหน้าไปกว่าตัวไวรัสไอ้ไข้หวัดใหญ่แล้วนะครับ เราก็ มีภูมิคุ้มกันละแค่กินยานิดหน่อยเดี๋ยวก็หายถูกไหมครับแต่ตอนนี้โควิดเนี่ยมันเป็นเชื้ออุบัติใหม่เรายังไม่มีตัวป้องกันมันนะครับฉะนั้นไปฉีดนะครับป้องกันไว้ก่อนอย่าคิดว่ามันจะหายไปนะครับมันอาจจะไม่หายมันอาจจะอยู่เราอย่างนี้ต่อไปเหมือนไข้หวัดใหญ่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับเพื่อนๆนะครับว่ายังไงเนี่ยข่าวลือนะครับอย่างที่ผมบอกลือไปลือมานะครับวัคซีนนี้เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้พอถามถึงต้นตอในที่ส่งกันมาในไลน์เนี่ย ไอ้คนส่งต่อมาก็ไม่รู้ ถามไปว่าเอามาจากไหนมีอะไรมายืนยันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาส่งกันมาแล้วก็ส่งกันไปต่อนะครับกลายเป็นลือกันไปลือกันมาว่ามันไม่ดีมันไม่นู่นไม่นี่นะครับ ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับก็คือวัคซีนที่เข้าสู่ร่างกายเราได้เร็วที่สุดแล้วก็มันจะเป็นตัวเกราะป้องกันเรานะครับหรือทำให้เรามีแอนติบอดีนะครับป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ในตัวเรานะครับ ผลกระทบมันรุนแรงกว่ากันนะครับถ้าเราไม่มีตัวป้องกันเนี่ย มันเข้าสู่ร่างกายเราผมเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับมันเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ย มาร้อยมันก็ลงร้อยเลยนะครับร่างกายเราได้รับเต็มร้อยเลยนะครับ หนักนะครับถึงขั้นเสียชีวิตนะครับแต่ถ้าเรามีตัวแอนติบอดีหรือตัวป้องกันไวรัสเนี่ยจากร้อยอาจจะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็บคอนิดหน่อยครั่นเนื้อครั่นตัว นะครับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วไปกินยาก็หายนะครับก็เลือกเอานะครับว่าแบบไหนนะครับก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับในส่วนของการลงทะเบียนป้องกัน ไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า นะครับ รอนะครับว่า
คิวลำดับจะมาถึงเมื่อไหร่แล้วก็ไปฉีดกันแล้วตอนนี้ล่าสุดบอกว่ามีแบบ ให้ walk in ด้วยนะครับสามารถจะ walk in ได้แล้วแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า walk in เนี่ยจะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับเพราะว่าในส่วนของ walk in เนี่ย ถ้าออกมาจริงๆนะครับผมว่ามันอาจจะทำให้ไม่รู้ลำดับมันเขาจะจัดยังไงนะครับอาจจะไปชนกันหรือเปล่านะครับกับในส่วนของคนที่เขาลงทะเบียนซึ่งตรงนี้ทางรัฐบาลก็คงจะมีวิธีการจัดการนะครับว่าจะทำยังไงนะครับก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับในส่วนของ คลิปตอนนี้ของผมนะครับก็อย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันนะครับเยอะๆนะครับเราจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ